คนที่โรงงานใหญ่บอกว่าเมื่อเช้าคุณอุทัยไปโรงงานมาจริงๆค่ะคุณเดือน แต่ก็ออกมาตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว ไม่ทราบว่าไปไหนต่อ
แล้วพีทกับนางสากลับบ้านหรือยัง
กำลังจะกลับค่ะ เมื่อกี้คุณพีทให้หนูโทรเรียกลุงแสงให้มารอรับที่หน้าออฟฟิศค่ะ
โทรหาลุงแสงให้ฉันที
ได้ค่ะ
ฮัลโหลครับ
ลุงแสงคะ เดี๋ยวคุยกับคุณเดือนนะคะ นี่ค่ะ
ฮัลโหลลุงแสง อยู่ที่ไหน
ผมรอคุณพีทอยู่หน้าออฟฟิศครับคุณเดือน
ลุงแสงฟังฉันให้ดีนะ วันนี้พีทกับนางสาไปที่ไหนมาบ้างเนี่ย ลุงต้องมารายงานให้ฉันอย่างละเอียด แล้วถ้าพีทพานางสาไปทำอะไรที่มันไม่ดีอย่างเช่นไปโรงแรมเนี่ย ลุงต้องรีบโทรมาบอกฉันทันที เข้าใจไหม
ได้ครับคุณเดือน
แล้วเรื่องนี้ต้องปิดเป็นความลับด้วยนะอย่าให้พีทรู้นะ ว่าฉันให้ลุงจับตาดูเขาอยู่อะ
ครับ
พีทไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของนางสาหรอก ฉันต้องคอยกันทุกทาง
ฮัลโหลค่ะน้าอุทัยป้าสุขเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้คุณหมอกำลังผ่าตัดปลูกผิวหนังให้สุขอยู่นะครับหนูสา
สาธุองค์พระธาตุขามแก่นขอให้การผ่าตัดเทื่อนี้สำเร็จขอให้ป้าสุขกลับมาหน้าคือเก่าด้วยเถิด
ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ ว่าหน้าป้าสุขแบบไม่มีรอยแผลเป็นเนี่ยเป็นยังไง
ครับคุณพิชยะ คราวนี้ทุกคนจะได้รู้ความจริงสักที
ความจริงอะไรเหรอครับ
คือ น้ากำลังบอกว่า คราวนี้เราจะได้เห็นใบหน้าจริงๆของสุขนะครับ แล้วตอนนี้คุณพิชยะกับหนูสาจะไม่มาเยี่ยมสุขก่อนที่จะเดินทางกลับขอนแก่นแล้วครับ
ทำยังไงดีคะคุณพิชยะ จะแวะไปหาป้าสุขก่อนไหมคะ
คุณพีทครับ จะให้ลุงไปส่งที่ไหนครับ พอออกจากบริษัท คุณพีทก็พานุสามเอากระเป๋าที่บ้าน แล้วก็ให้ลุงไปส่งที่สนามบินกลับขอนแก่นเลยครับ
พี่กีนางสาไม่ได้แวะที่อื่นเลยเหรอ
ไม่ได้แวะเลยครับ
ขอบใจมาก หรือว่าฉันคิดมากไป นี่อุทัยอยู่ไหนเนี่ย เธออยู่ไหนนะอุทัย
การผ่าตัดปลูกผิวหนังเนี่ยสำเร็จเรียบร้อยดีนะครับ
ครับและอีกกี่วันนะครับคุณหมอที่จะได้เอาผ้าพันแผลออกเนี่ยครับ
ประมาณ 5-7 วันครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ อีกแค่1 อาทิตย์เท่านั้น ทุกคนจะได้รู้ความจริง ว่าเธอ คือพิมพา
คือผมต้องการจะ save ความปลอดภัยป้าสุขนะครับ ผมเลยไม่พาสาไปเยี่ยมสาโอเคใช่ไหม
โอเคค่ะ ยังไงอยู่กรุงเทพป้าสุขก็มีน้าอุทัยคอยดูแลอยู่แล้ว แค่นี้คุณพีกับน้าอุทัยก็ดีกับป้าสุขมากจนสาไม่รู้จะตอบแทนยังไงแล้วค่ะ
สาไม่ต้องตอบแทนอะไรหรอกนะแค่รักผมมากๆก็พอแล้ว
แหวะจะอ้วกคุณพีท
ถ้างั้นเนี่ยเราไปเยี่ยมคุณพ่อนะครับ ผมกับสาไปประชุมที่กรุงเทพมานะครับ สาก็เลยได้เห็นชุดกับของเล่นของพี่บัวบูชา
สากับคุณพีทก็เลยเอาชุดของบัวบูชามาให้คุณพ่อค่ะ ชุดสีชมพูสาเลือกเองเลยนะคะ สาคิดว่าถ้าบัวบูชาใส่คงจะสวยดีค่ะ
หนูสาหยิบชุดนี้มาเนี่ย เหมือนกับว่าหนูสารู้เรื่องในอดีตเลยนะลูก เพราะวันที่บัวบูชา ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็กลับบ้านเนี่ย บัวบูชาก็ใส่ชุดสีชมพูชุดนี้แหละลูก
งั้น สาจะเอาชุดของบัวบูชา วางไว้ใกล้ๆกับหัวใจคุณพ่อนะคะ คุณพ่อจะได้รู้สึกเหมือนกับว่า บัวบูชานอนอยู่ข้างๆ
มื้อนี้ผมต้องหาหลักฐานเอาผิดคุณเดือนให้ได้ครับคุณท่าน ทั้งเรื่องสิฆ่าคุณท่าน ทั้งเรื่องมีชู้ ผมบ่ปล่อยให้คุณเดือนลอยนวลดอกครับ คุณท่าน อุทัย อุทัย บอกอุทัยมันกลับมาโรงแรมอย่างตอนนี้วะ ใส่มันบอกว่ามันไปเฮ็ดงานกรุงเทพ